สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ยเทปนี้ครับ มีความอยากจะ present อยากจะบอกกล่าว อยากจะขอบคุณ อยากจะหลายอย่างเลยครับผม เพราะว่าเราอยู่กันข้างนอกครับผมไก่ออฟอยู่ข้างนอกครับ แล้วก็มีโทรศัพท์มาจากไปรษณีย์ครับผม
นี่
ฮัลโหล สวัสดีครับผม
ฮัลโหลแบบพี่มอส
ครับ ครับ ฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอโอ้ฮัลโหลครับผมวางบิลค่าไฟไว้ตรงไหนเนี่ย มึงพามุกกูก่อยไอ้ออฟ มึงพามุกกูก่อยไอ้เหี้ยครับผมเขาบอกว่าผมจะให้ผมวางวัสดุไว้ตรงไหนครับ เขาส่งมาจาก USA เย้แกจอร์จบูธส่งมาสุดตีน ส่งมาจาก YouTube ครับผมเราก็ตื่นเต้นเลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีอีเมลบอกว่าเราจะได้โล่ครับ หล่อได้โล่ครับผมทำมาแรมปีครับผม ได้โล่ครับ วันนี้ครับผม ผมอยากจะแกะไปพร้อมๆกับทุกคนครับผม โล่ครับผม วันนี้ครับผม นี่นั่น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 
เออเห็นละ
สำหรับน้องๆครับผมสำหรับแบบว่า เพื่อนๆในช anel ครับ ที่แบบว่าทำช่องอยู่เหมือนกันครับ ที่เราแกะให้ดูก่อนเลยดีกว่าว่า
นี่รายการแก่ครับผม
ผมเลียนแบบพี่ทับทิมครับผม ทับทิมแกะอิฟแงะครับนี่ถ้าเล่นอิฟแพะเดี๋ยวมันจะไม่ขำนั่นแน่
แงะนี่คือไม่ดีแล้ว
แงะ <laughs> แงะนี่คือผู้ขโมยแล้วอ่ะ <laughs> มาสายขโมยแล้วอ่ะ
ไหนหล่นในสัตว์
มาครับ มาครับผมอาเกะ
อ่านจดหมายด้วยนะ
ฮะ
มีจดหมาย
<laughs> อาจจะนะจะตาย
โอเคคัดทำไม
ตายตายจดหมายผิดซองตายตายจดนี่ครับผมเขาจ่าหน้าซองครับ ถึงณัฐพงศ์อินทุเดชเป็นชื่อออฟนะครับผมโอ้โหใครก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ YouTube เขาให้ครับ แล้วเขาก็บอกเป็นในๆว่า มึงทำกับกูแล้วนะ
รางวัลก็คือเปิดมาเป็นเงินใช่ไหมแบบแบงค์พัน
น่าจะเป็นแบบพวกไม่แบงค์พันก็ใบกระท่อมครับ <laughs> นี่ครับผม แกะมา โอ้โหเหี้ยเหี้ยดีสัตว์เนี่ยเขาก็ห่อไอ้นี่มาด้วยครับ เป็นพลาสติกนะครับถุงพลาสติก
ตลกตลกก่อนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยทำไมไม่บีบเหมือนของไทยวะ
มันเป็นแบบว่าอันยักษ์เนาะ
เออมันเป็นอันยักษ์อะมันบีบไม่ได้อะโอ้ย ของจากอเมริกามันหอมเหลือเกิน
มันกันกระสันมันกันกระแทกดีมากเอาลองแปะหน้าลองแปะหน้า
การกระแทกการกระแทกอ่ะลองดูดิ
แปะหน้ามัน
ไม่ มันการของการกระแทกนะ กันกระแทกเดียวแต่ไม่
เจ็บป่ะ
อะ
เจ็บป่ะ
ไม่เจ็บโถกันกระแทกเห็นป่ะเลือดดาวไหลแล้ววะ
เจ็บป่ะจริงๆเปิดมาแตกที่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บกันกระแทก แม่ <laughs> อยากให้มึงลองกันบ้างเลย <laughs> อ่ะอันนี้ครับผมเป็นที่เขาห่อกันกระแทกมาโอ้ย นี่ครับเราก็ กล่องเกิงอย่างดีครับบอกเลย <coughs> แถม กล่องดีมากครับ เหมือนซื้อเสื้อย่อแพงๆมาเลยอะ
คืออะไรมอง
เสื้อ Live More จะใส่เดี๋ยวต่อไปเสื้อ Live More จะใส่กล่องนี้นะครับผมนี่แต่ขายใน
1,500
ขาย 1,500 นะครับ <laughs> แม่งแพงกล่องไอ้เหี้ยเสื้อไม่ได้แพงเลยนี่ครับเขาก็เขียน YouTube มา โอ้ เดี๋ยวเราแกะพร้อมกันครับ มาครับอีฟแกะนี่ เดี๋ยวต่อไปผมบอกเลยว่า ถ้าใครอยากจะส่งมาอะไรส่งอะไรมาก็ได้ให้ผม แกะครับผมต้องเป็นของกวนส้นตีนเท่านั้นถ้าผมเปิดแล้วส่งมาที่นี่ไม่กวนตีนผม ไม่รีวิวโอ้โห
อ่าน
มีจดหมายจากพวกเราด้วยครับนี่เป็นทางการเลยนะครับ
ใครส่งมา
จากคุณซูซานครับซูซานชิคชิค
ไหนลองอ่านเขาอ่านว่าไง
ฮะซูซานชิคชิคนี่ครับผม คุณครับผมเนื่องจากคุณเนี่ยมีแบบว่า
ไม่เอางี้เลยคุณอีฟคุณทำงานดีมาก 1 2 3
อะไรนะ อ๋อได้ นี่ครับเขาเขียนว่าคุณหมายถึงผมคุณอีฟ คุณนี่แม่งโคตรเท่เลยแห่ง YouTube คุณเป็น creator ที่แม่งแบบ ผมว่าเมื่อก่อนคุณทำอยู่สารแนใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่มีคำตอบคำถามเนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่อ้าวกูก็ตอบมาด้วยนะกูตอบมาด้วยนะไม่ใช่ครับผม
เอาเนื้อหาเลยดิใจความ
อ๋อนี่ครับผมเขาก็บอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะคุณจะได้เงิน 100,000 บาทนะแต่พอดีว่าไปรษณีย์เขาเอาไปก่อนเขาเอาโล่มาเป็น 100,000 subscribe นี่ ผู้คน people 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 ไม่ใช่ people นะ people แปลว่าคน people ของกินนี่ subscribe channel ของคุณ แล้วก็บอกว่า your number คุณมีเบอร์โทรศัพท์ไหม มันขอเบอร์โทรศัพท์ผม YouTube บ้าบอคอหมูย่าง
ว้ายช็อตแล้วก็ทิ้งไปละ
<laughs> ครับผมนี่ครับผม YouTube can very very much loving you to ช่างแม่งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ทิ้งเลยไอ้เหี้ย ช่างแม่ง หูโฟมอย่างดีครับ
เขาบอกห้ามโยนของ
ไอ้นะ
เขาบอกห้ามโยนของ
ห้ามโยนเหรอ
ไม่เป็นไรแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยช่างแม่งไอ้สัตว์นี่ครับผม โอ้โห เหี้ย เดียกรอบรูปที่กูไปทำอีกไอ้อ๊อฟ โหโฟมนี่โหโฟมอย่างดีเลยอะเอาไว้แปะฝาได้เลยนะ แปะแบบไอ้เนี่ย
ที่ลองเมาส์
โอ้โหทุกคนครับ
ทำมานาน
เชด ทำมานานครับผม
เฮ้ยมันเห็นกูด้วยว่ะไอ้เงากล้องไอ้
ช่างแม่งเลยไอ้เหี้ย
เยี่ยม
นี่ครับผม นี่เขาก็เขียนชื่อช่องเราถ้าน้องๆทำ
มาใกล้ใกล้
นี่ครับ ถ้าน้องๆทำช่อง YouTube ครับ ครับก็ ใส่ชื่อไว้ชื่ออย่าตั้งมั่วนะครับสำคัญนะครับถ้าได้แสนนี่มันจะอยู่ในตายนี่ตลอดเวลานะครับเราผมแกะมาได้ไหมเนี่ย
มาเลยยื่นไปเลย
แป๊บหนึ่งครับ อุ้ยโอ้โห เฮียแม่งลอง 4-5 ชั้นน่ะปลอดภัยกับถุงยางอีกกูบอกให้โอ้ยตัวเนี้ยลอง 4-5 ชั้นน่ะ โอ้โห ดีมากครับนี่ฮะ
National
Geographic ครับผมโอ้ย โอ้โห ข้างหลังแปะกำมะหยี่อย่างดีครับถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงครับอยากจะรู้ว่าข้างในเป็นไงเนาะไม่กล้าแกะ
มันจะแก่เหี้ยอะไรแค่นั้นแหละพอแล้ว
ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจริงๆมันไขได้ครับแต่ว่าผมเห่อครับผมจะไม่แกะมันครับแล้วก็จะแปะเอาไว้
อ่า
ประมาณตรงนี้แล้วกัน
อะไรนะจำไว้
เวลาเราถ่ายทักทอกเราก็จะเห็นในแสนหนึ่งเป็นเคมว่าทุกคนครับมีส่วนร่วมกับอันนี้ครับผม โอ้โห สุดยอดครับทำกัน2 คนครับผม โอ้โห ได้ ไอ้โลนี่มาเฉยเลย โอ้แม่ผมภูมิใจกับตอนเรียนจบอีกอะ
กูนี่แหละไอ้สัส
<laughs> โอ้ นี่ครับผมฝากครับถ้าใครทำอยู่ก็อย่าไปหยุดทำมันครับผมเพราะว่า ไอ้นี่มันจะเป็นเครื่องการันตีอะไรให้เราหลายๆอย่างครับผมไม่ได้เงินไม่ได้อะไรหรอกแต่อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากครับผมที่ Subscribe เราแล้วก็ดูบ้างไม่ดูบ้างกันแล้วแต่ตามความพอใจใครจะดูก็ดูใครไม่ดู
ตามความพอใจของนาย
ตามความพอใจของพวกนายเว้ยใครดูก็ดูใครไม่ดูก็ทิ้งไปโอ้ยอย่าครับอย่าทิ้งกันครับผมขอบคุณมากครับสำหรับโล่นี้ครับเราก็ภูมิใจครับทุกคนก็น่าจะภูมิใจไปกับเราครับผม เราไม่เคยทอดทิ้งกันครับไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร่นี่ สุดยอดครับแล้วก็อยากจะบอกว่าปีหน้าก็ไหนครับ ประมาณเนี่ยปีสิ้นปีเนี้ยก็พยายามจะทำอะไรมันเข้ารูปเข้ารอยครับเพราะว่าอยู่กัน2 คนครับมันทำไม่ไหวจริงๆล่าสุด
รับเพิ่มอยู่เหมือนกันรับผู้หญิง
อะ
รับเพิ่ม
รับครับผมสำหรับน้องๆที่ถามมาว่ารับคนเพิ่มไหมรับเด็กฝึกงานไหมรับครับแต่ว่าต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นตาม step เดิมครับ แล้วก็เข้างาน6 โมง 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็เลิกฝึกงานตี 3ครับผมเราจะใช้เวลาบราซิลเป็นหลักนะครับผม
กูจะบอกแม่ไงวะ
จบปุ๊บดูบอลบราซิลต่อเลยตี 5
เปิดตามฮอตสกอร์
ครับผม ประมาณนี้ครับผมก็รายการก็เดี๋ยวจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆครับตามความรั่วพวกเราทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วถ้ามาดูช่องเราครับไม่มีเวลาแน่นอนไงจะอัพวันไหน อัพเวลาไหนตามกันเองตามกันเองบางทีก็อัพตี 5อัพ7 โมงเด็กไม่งงอ่ะตอนเนี้ย ได้ข่าวมันมีสีทองด้วยฮะเอาแม่งสีทองไอ้เหี้ยไม่มี ไม่ได้ก็เอาเงินซื้อแม่งเลยป่ะ
ไม่ได้ก็สเปรย์พ่น
ทำไม่ได้ถ้าอีก2 ปีไม่ได้สีทองเดี๋ยวผมสเปซปนแล้วกัน
แล้ว
<laughs> ซีหลอกเอาไอ้เหี้ยไม่ยากหรอกไอ้สัตว์ล้านนึงอะโอเคครับประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้บังคับออฟเลยอีก2 วันเดี๋ยวเจอคลิปใหม่เลย <laughs> ห้ามตัดออกนะ <laughs> โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับจ้า